ครับ สวัสดี FC บ่าวสรท่าไร่ ผู้รับชมทางช่องบ่าวสรท่าไร่ครับ สิพามาเฮือเหยาะครับมื้อนี้
ปลาค่อเด้
นั่นเด้
กินข้าวป่าคือเก่าไหม
เนี่ย
ดู
เอ้า
แนมเบิ่งว่ามันตัวใหญ่
บรรยากาศ เอาแซ่บๆ ได้อเฮามื้อนี้เด้อ ข้างฝั่ง
แต่ว่ามันก็เห็นบ่อยู่ไปเห็นปลาบ่อยู่เด้
บรรยากาศบ้านๆ
โอ้ ผู้ใดเอาแก้วปลากักเสียบ่
โอ้ย เพิ่นบ่ขาดดอกพ่อผู้ใหญ่
คันบ่อยากให้มันปักตีนก็เอาอันมือตัว
ลูกน้องก็ได้ ตามไปสักก้อยปลาเฮา บ่พอดอกซ้ำนี่ ยังหาอีก
นอนกลางดินกินกลางทราย
บ่เอาสิ
นอนกลางดินกินกลางทรายอีอันนี้มันบ่ เด้อบานกินข้าวกินน้ำมาห้องบ่ดิ
ง่วนก็บ่จมอ้อยกูแหย่เด้ มันบ่ได้ว่าเด้
โอ้ย
โอ้ย น่าพี่ยังไม่ได้มันมันบอกเธอเอฟแรงผมตักสองตัวมันขึ้นไปท้องคอเลยบ่ สัญญามันคือ
ผักต้มปลาสะแงงบัด
เด้อ อันนี้เด้อ อันนี้ผักจาก ผักจากนี่ ก็สิเพิ่นสิเอิ้นผักจาก เพิ่นว่าหูดจากว่าซั่น เอาละ พวงผู้ใดเพิ่นได้
ข่อยแซ่ทางข้างเด้อ
อันจางจำเอา
เขาเนี่ยเขาเนี่ยมันนี่ มันเล็กนี่เขา
ข้าวเย็น
ไปทางข้างบ่เป็นหยังดอก ไปทางข้างเนาะ
ข้าวเย็นก็กินรส จำบักแก้วเอา
เมื่อหมด
ถ้ามันจาง มันเป็นปลาสีป่ะ
มันเข้ากันเนาะ ปลาไข่หางนางกับก้อยปลาเนี่ย โอ้
กินก็เศร้า ขันแซ่บแล้วอย่าค้าน ค้านอยู่บ่ ค้านเศร้ากิน
ค้านอยู่
คือดังเป็นตาแซ่บเลย บกบ่
เอาดิ
พอบ่
กินมาหอมจิ
พอเทถิ่มเล่น
เจ้าแกมันบ่งดนะ นั่นน่ะ เขาบอกครับซื้อไหม
บ้า มองไว้ปุ่นละ 10 บาท 20 บาทเด้อ
ซื้อไหมล่ะ
ยังกระดิ่งบ่ ลั่นกระดิ่งหรือบ่
ไม่ว่าจะ ยาละ
ก้อยไป
เป็นได้กระดิ่งนั่นเว้ย
ครับ
เราโดดน้ำ เก็บน้ำมัน
วงล้อง
เรื่องของมึงกัน
วงล้องดิ
โดดน้ำต่ำนะ
ขาดปิ้งเนาะ
ตอนเนาะ
ต้มได้ครบ ต้มก้อย แต่ว่าก้อยคักอยู่
เดือนมีนายังว่ากัน
น้ำใสหุ่นแล้ว
ต้มก้อยปิ้งหมด
มองสามพอดี ปลาจังแซ่บ ปลามองสาม ตัวใหญ่แล้วมันบ่แซ่บ
แม่นอยู่เพิ่นแบบ
ปลามองสามมันแซ่บ ก้อย
ทุบทุบทุบ แล้วก็
ตัวใหญ่ๆ มันผัด ปิ้งกับแม่นอยู่ กะเนี่ยหลายอยู่ แต่ว่าก็ก้างหลายคือเก่า แต่ว่าตัวน้อยๆ มองสามมันบุ้มนี่เพิ่น
เพิ่นบ่ทุบนะ
มันปกติมันสาม
มันคือฮอดผู้ตายเสียดายผู้ยังแท้เนาะ กินข้าวจะจำเนาะ
คือฮอดผู้ตาย เสียดายผู้ยัง กินข้าวบรรยากาศฝั่งสงคราม
ฝีมือก้อยแล้วแซ่บเลย
มันขันเนี่ย
หมายความว่าไงวะ คือฮอดผู้ตาย
บ่ได้จางตำแจ่ว
คันคือฮอดผู้ตาย ให้ฟ้าวตาย คำว่าเสียดายนี่ คำว่าเสียดายยังเฮ็ดได้อยู่เด้ แต่ว่าคำว่าคึดฮอดไปบ่ได้ แม่นบ่
คึดฮอดผู้ตายเสียดายผู้ยัง
เออ เอา คึดฮอดเนาะ ก็ไปหาล่ะ
ก็ตายไปกันเด้อ
ไปก็ได้เหรอ ไปก็ได้เหรอ
คึดฮอดหานผู้ใดนะ
กูสมอง
กินหมดมันแซ่บ
บรรยากาศพุ้นอะ
กินข้าวเดือนหงาย
กินข้าวเดือนหงายดิ พุ้น แสงตะเวนจ้าเลย พุ้น ว่าแม่นน้องอึ้งบิง
เดี๋ยวจะขึ้น